โครงการ English Program หรือ EP มีชื่อทางการว่า โครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ หลักสูตร ห้าหนึ่ง Curriculum สองพันแปด เป็นโครงการห้องเรียนพิเศษ อยู่ภายใต้การกำกับดูแล และสนับสนุนงบประมาณ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสถาบันภาษาอังกฤษ โครงการ EP โรงเรียนสตรีศึกษาก่อตั้งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยผู้อำนวยการชาตรีชาประวัง ปัจจุบัน โรงเรียนสตรีศึกษาได้รับจัดตั้งเป็นศูนย์ประสานงานโรงเรียนโครงการ English Program และ Mini English Program ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คณะกรรมการบริหารโครงการ English Program นายกัมพลฟื้นแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศึกษา นายสุวัฒน์ อุทุมภา รองผู้อำนวยการฝ่ายธุรการ นายประวัติสุทธิประภา รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายประเสริฐปานีนิต รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน นายสุวพงษ์คามวัน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการ คณะกรรมการดำเนินการโครงการ English Program นางบาหยันภาคมฤค หัวหน้าโครงการ การศึกษาปริญญาโท วิชาเอกภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ครูผู้ได้รับทุน เอ เอฟ เอส ประเทศไทย ร่วมกับ เอ เอฟ เอส ยู เอส เอ เดินทางในโครงการครูแลกเปลี่ยนประสบการณ์ หนึ่ง ปี ณ มลรัฐนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ครูทุนสอนดี คัดเลือกโดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพเยาวชน ได้รับทุน ซี มี โอ จากรัฐบาลสิงคโปร์ เข้ารับการอบรมหลักสูตรการสอนหนึ่งเดือน ณ ประเทศสิงคโปร์ ผู้ประสาน เอ เอฟ เอส ประเทศไทย เขตร้อยเอ็ด ลินบราวน์ ผู้ช่วยโครงการฝ่ายต่างประเทศ การศึกษาปริญญาตรี ด้านการศึกษาจากเบอร์แชม อินเตอร์เนชั่นแนลยูนิเวอร์ซิตี้ มลรัฐโอไฮโอ ประเทศสหรัฐอเมริกา นางสุภาพรดีศรีแก้ว ผู้ช่วยโครงการฝ่ายการเงิน การศึกษาปริญญาโท สาขาหลักสูตรการสอน จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม แดเนียล พิซลา ครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ การศึกษาปริญญาตรี สาขาคณิตศาสตร์ จาก University of Buea ประเทศแคเมรูน แคโรไลน์ โฟบิจง ครูสอนวิชาการงานอาชีพ การศึกษาปริญญาตรี สาขาภาษาศาสตร์ จาก University of Buea ประเทศแคเมรูน เจฟฟี่ ครอย ครูสอนวิชาฟิสิกส์ และภาษาอังกฤษ การศึกษา ปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า จาก University of Texas ประเทศสหรัฐอเมริกา อลันโคต ชาวอังกฤษ ครูสอนวิชาภาษาอังกฤษและสุขศึกษา การศึกษา ปริญญาตรี สาขาศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ดาโกต้า เคดดี้ ครูสอนภาษาอังกฤษ การศึกษา ปริญญาตรี สาขาการบัญชี เบลเล่ คัสเลต แมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา คริสโตเฟอร์ แฮนเลอร์ ครูสอนวิชาพระพุทธศาสนา และญี่ปุ่น การศึกษา ปริญญาตรี สาขาเอเชียศึกษา จาก ควีนส์คอลเลจ ประเทศสหรัฐอเมริกา เทเวอร์ ทรัชเลอร์ ครูสอนวิชาสุขศึกษา พละศึกษา การศึกษาปริญญาตรี สาขากระบวนการยุติธรรมทางอาญา จาก University of Guelph ประเทศแคนาดา เมลิซาวอง ครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ การศึกษา ปริญญาตรี สาขาวิทยาศาสตร์ จาก University of Otago ประเทศนิวซีแลนด์ ฟรานซิสโก โมเรโน ครูสอนวิชาภาษาสเปน การศึกษา ปริญญาโท สาขาการสอนภาษาสเปน ฐานะภาษาต่างประเทศ จาก Complutense University ประเทศสเปน อลิส ไอแบนา ซัฟไฟ ครูสอนวิชาภาษาสเปน การศึกษา ปริญญาโท สาขาการสอนภาษาสเปน ฐานะภาษาต่างประเทศ จาก University de Alcalá ประเทศสเปน เจซิลลิน วาคอล ครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ การศึกษา ปริญญาตรี สาขาชีววิทยา จาก University of the Philippines ประเทศฟิลิปปินส์ ริชาร์ด ดอ ครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์ การศึกษา ปริญญาตรี สาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ จาก University of Canterbury สหราชอาณาจักร แดเนียล รีส ครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ การศึกษา ปริญญาตรี สาขาชีววิทยา ประเทศสหรัฐอเมริกา จาก Eton Nazarene College Massachusetts นางสาวไพฑูรย์ พันตพรหม กิจกรรมนักเรียน English Program นางสุวจี รัศมี วินัยนักเรียน English Program นางสาวสุนทร จ้อยนุแสง บริการ นางจิรัชยาทองเกษม บริการ นางรัศสุพร เผ่าภูทร วิชาการ นางกิติมาธรรมราช วิชาการ นายจารุตหานอาสา สารสนเทศ นายสุเมธจันทรสมบัติ ทะเบียน เจ้าหน้าที่ นายพานุวัฒน์ตรีพงษ์ช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ นางจารุวรรณครอย บรรณรักษ์ นางสาวพรณภาคิดกล้า บัญชี นางเครือมาศสังคมณี ดูแลทั่วไป นายณรงค์จันทมูลตรี พนักงานขับรถ อาจารย์พิเศษ ดรวัฒนาเถาทิพย์ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น การศึกษา ปริญญาเอก สาขาคณิตศาสตร์ จาก University of Hertfordshire สหราชอาณาจักร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรคัชรินทร์สิริวงศ์ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น การศึกษา ปริญญาเอก สาขาเคมีเชิงฟิสิกส์เทคนิค จาก University of Munich เยอรมนี ดรมนทินามนทาทอง จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น การศึกษา ปริญญาเอก สาขาชีววิทยา จาก University of Manchester สหราชอาณาจักร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สิริวัฒน์ ภูลวสิงห์ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ การศึกษา ปริญญาโท สาขาฟิสิกส์ จาก University of Michigan สหรัฐอเมริกา ดรน้อยเนียมสา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม การศึกษา ปริญญาเอก สาขาเคมี จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ดรอาทิตย์ ชิงสูงเนิน จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม การศึกษา ปริญญาเอก สาขาฟิสิกส์ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม อาจารย์วรพันธ์ทุลีจันทร์ การศึกษา ปริญญาตรี สาขาคณิตศาสตร์ ครูเกษียณอายุราชการจากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย แผนพัฒนาโครงการ สามแผนหลัก คือ พัฒนานักเรียน พัฒนาครู พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม แผนพัฒนาการจัดการเรียนการสอนโครงการ English Program โครงการคัดสรรบุคลากร English Program เชื่อในคำกล่าวที่ว่า คุณภาพการศึกษาจะไม่ดีไปกว่าคุณภาพของครู จึงถือว่าการสรรหาครูมาสอนในโครงการนั้นเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง English Program จึงเป็นหน่วยงานที่มีบุคลากรที่มีคุณภาพมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย โครงการได้เชิญอาจารย์จากมหาวิทยาลัยของรัฐ และครูเกษียณอายุราชการ มาให้ความรู้เชิงลึกในแต่ละสายวิชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการสอนเสริมหลังเลิกเรียนวันเสาร์ เนื่องจาก English Program สอนเป็นระบบสองภาษา จึงจำเป็นต้องใช้เวลามากกว่าโครงการธรรมดาเกือบสองเท่า ฉะนั้นการเรียนหลังเลิกเรียนและวันเสาร์จึงถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญเช่นเดียวกับวันปกติ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ จากความมุ่งมั่นสร้างคนเก่ง English Program จึงมีนักเรียนดีเด่น สร้างชื่อเสียงให้กับโครงการด้านต่างๆ ด้านวิชาการ ออนพิชาพนารมชนะเลิศการประกวดการพูดภาษาอังกฤษระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พนมพร กัญญวงหา ชนะเลิศการประกวดรวมทักษะภาษาอังกฤษระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วิสรุตเสนาชัย ได้รับทุนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม Genesis จาก เอ เอฟ เอส ประเทศไทย และ เอ เอฟ เอส ประเทศญี่ปุ่น และเดินทางไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ณ ประเทศญี่ปุ่น ได้รับทุนนักเรียนแลกเปลี่ยนไทยเยอรมัน หนึ่ง ปี วันวิสาคำวัน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดละครภาษาอังกฤษระดับภาค วิลาสนีทิพย์เจริญ รางวัลชนะเลิศการพูดภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับเขตการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พรทิพาจันทรจตุรพัฒน์ รางวัลชนะเลิศการสอบตอบปัญหาธรรมะ ภาคภาษาอังกฤษ โครงการ World Peace Ethics Contest สาม ปีซ้อน เพนเพชรคณะแพทย์ รางวัลชนะเลิศการสอบแข่งขันวิทยาศาสตร์ มัธยมศึกษาตอนต้นระดับจังหวัด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภักจิรา กิจรัตน์ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันรวมทักษะภาษาอังกฤษ มัธยมศึกษาตอนต้นระดับภาค ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ธันวรัตน์โคนโน รางวัลชนะเลิศการประกวดละครภาษาอังกฤษ ระดับเขตการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กัญญาสิริ ดงตโน รางวัลชนะเลิศการประกวดละครภาษาอังกฤษ ระดับเขตการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อติพร มงคลมะไฟ รางวัลชนะเลิศการประกวดละครภาษาอังกฤษ ระดับเขตการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า พงพักจุรีมาศรางวัลชนะเลิศสอบแข่งขันวัดความรู้ภาษาอังกฤษมัธยมศึกษาตอนต้นระดับจังหวัดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปณิธานจิระสุวรรณกุล รางวัลชนะเลิศสอบแข่งขันวัดความรู้ภาษาอังกฤษมัธยมศึกษาตอนต้นระดับจังหวัดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นิชการลีลาอดิศรรางวัลชนะเลิศสอบแข่งขันวัดความรู้ภาษาอังกฤษมัธยมศึกษาตอนต้นระดับจังหวัดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กฤติยาฉัตรจารุคุณรางวัลชนะเลิศการประกวดละครภาษาอังกฤษระดับเขตการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ติรนาพิมพานุชรางวัลชนะเลิศการประกวดละครภาษาอังกฤษระดับเขตการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ธันวรัตน์โคนโน รางวัลชนะเลิศการประกวดละครภาษาอังกฤษระดับเขตการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คริสเตียนชัยภูมิรางวัลชนะเลิศการประกวดละครภาษาอังกฤษระดับเขตการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปรีนาภาการจนรัตน์รางวัลชนะเลิศการประกวดละครภาษาอังกฤษระดับเขตการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนศิลปะดนตรีกรพัฒน์ภาคมฤควัชรพงษ์พืชสิงห์กสิดิตสองเมืองณัฐกรถามูลตรีสราวุธอัศวแสงพิทักษ์ธนพัฒน์จิตฉายณัฐกรต้องโพนทองเป็นผู้มีความสามารถยอดเยี่ยมในการแสดงออกด้านศิลปะดนตรี ด้านกีฬาวีนาดวงแก้วนักกีฬาเทนนิสยอดเยี่ยมอุศนีธุรหารพิมชนกโคบุตรนราพัฒน์เครือสุคนพรกนกเอื้อภัยจิตจุติชัยศิลปะชัยธนพัฒน์ถิตฉายพงธรเอกบุตรณัฐกรต้องโพนทองทีวราศรีมานนท์บุญยกิจพันศรีศักดิ์อภิสิทธิ์สืบชมพูพร้อมพงอ่อนประทุมสุภวิทย์ชมเชี่ยวชาญกรพัฒน์ภาคมฤคกสิดิตสองเมืองสราวุธอัศวะแสงพิทักษ์ณัฐกรต้องโพนทองวัชรพงษ์พืชสิงห์ณัฐกรถามูลตรีธนพัฒน์ถิตฉายเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลดีเด่นที่นำชื่อเสียงมาสู่โครงการ English Program แผนพัฒนาแหล่งเรียนรู้ English Program ยึดมาตรฐานสากล ในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ฉะนั้นจะเห็นว่าเราพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้นักเรียนได้รับประโยชน์สูงสุดห้องปฏิบัติการวิชางานอาชีพห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ห้องสมุดห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ห้องเรียน Smart Classroom โครงการปรับพื้นฐานความรู้ภาษาอังกฤษนักเรียนที่จำเป็นต้องพัฒนาความรู้ทางภาษาอังกฤษให้ทันตามหลักสูตรต้องการ และให้เหมาะสมกับระดับชั้น จะได้เรียนเพิ่มเติมภาคพิเศษกับครูชาวต่างชาติ โครงการเตรียมความพร้อมก่อนเรียน English Program จัดคอร์สเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียน English Program ม หนึ่ง และม สี่ เพื่อเป็นการเตรียมตัวสำหรับการเรียนระบบสองภาษา โครงการแลกเปลี่ยนด้านการศึกษาและวัฒนธรรมในต่างประเทศ โครงการ English Program โรงเรียนสตรีศึกษา เป็นหนึ่งในจำนวนโรงเรียนมัธยมของรัฐไม่กี่แห่ง ที่สามารถทำความตกลงกับโรงเรียนมัธยมในต่างประเทศ ในการนำนักเรียนไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม อาทิ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย และสวีเดน นักเรียนในโครงการทุกคนได้ใช้ชีวิตในครอบครัวอุปถัมภ์เข้าเรียนในโรงเรียนอุปถัมภ์เป็นระยะเวลา สาม สัปดาห์ นอกจากนี้ English Program ยังพัฒนาค่ายภาษาอังกฤษที่เคยจัดในประเทศสำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง เป็นเดินทางไปในโครงการ Singapore English Tour ที่นักเรียนในโครงการต้องพูดภาษาอังกฤษกับครูผู้ดูแลตลอดการเดินทาง โครงการอุปถัมภ์นักเรียนต่างชาติ ครอบครัว English Program หลายครอบครัว เปิดบ้านรับอุปถัมภ์นักเรียนแลกเปลี่ยนจากประเทศสวีเดน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างสัมพันธไมตรีกับต่างชาติ และเป็นการแสดงน้ำใจอันยิ่งใหญ่ ในการดูแลนักเรียนที่มาเยือนราวกับเป็นลูกหลานของท่าน โครงการจัดค่ายอาสาพัฒนาชุมชน หรือ Community Service ค่ายอาสาพัฒนาชุมชน มีเป้าหมายฝึกนักเรียน English Program ให้เสียสละ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และรับผิดชอบต่อสังคม English Program นำนักเรียนออกค่ายไปยังโรงเรียนประถมศึกษาที่อยู่ห่างไกล มีเยาวชนผู้ด้อยโอกาสที่ต้องการกำลังใจในการต่อสู้และฝ่าฟันเพื่อไปให้ถึงจุดหมาย แผนพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โครงการจัดค่ายอาสาพัฒนาชุมชน หรือ Community Service ค่ายอาสาพัฒนาชุมชน มีเป้าหมายในการฝึกนักเรียน English Program ให้เสียสละ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และรับผิดชอบต่อสังคม ค่ายอาสาพัฒนาชุมชน ค่าย อี คิว โครงการหนึ่งชั่วโมงประหยัดไฟ โครงการธรรมะสัญจร โครงการพี่รักน้อง โครงการห้องเรียนเยี่ยมนักเรียนยอด เพื่อนักเรียน English Program จะได้พัฒนาตนเป็นคนดี คนเก่งของชาติต่อไป